เขา action ออกมาเนี่ยไม่ตรงเอ่อไม่ตรงกับใจที่ที่รู้สึกที่รับรู้แต่เขาเขาเป็นวัยที่แบบว่าเขาต้องการ เป็นตัวเองเขาต้องการโตเขาจะ action ต่อต้าน แต่จริงในใจเขาเชื่อก็มี เนี่ยเราก็ไม่รู้ นั้นอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าถ้าลูกไม่ชอบอย่างนี้แปลว่าลูกเป็นอย่างนั้นถ้าลูกเป็นอย่างนี้แปลว่าเป็นอย่าไปอย่าไปแปล อย่าไปแปลเยอะ อย่าไปแปลอย่างนั้นไม่ใช่ เช่นว่าถ้า มันก็แค่บอกบอกเล่าๆกัน บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำอันนั้นมันก็คือปริยัติมันไม่เท่าปฏิบัติ เพราะถ้าปฏิบัติแล้วมันจะเกิดมรรคเกิดผลอันนี้ผมไม่ได้พูดเองท่านพุทธทาสพูด พอปฏิบัติปั๊บเกิดมรรคเกิดผลก็คือเกิดผลได้ออกมาพอเกิดผลแล้วมันปีติ พอเกิดผลปีติก็ทำอีกทำอีกก็เกิดผลเกิดผลปีติทำอีกกลายเป็นวงล้อของการชินชินต่อการผมแปลกใจมาก ใครเป็นคนสอนเขา ไม่ได้ร่ำรวยอะไรขี่มอเตอร์ไซค์แต่ชีวิตยิ่งใหญ่เหลือเกิน แล้วผมก็ปรากฏว่าไปถึงใต้ตรงไหนเขาจะรู้จักรู้จักเลยผมไปจังหวัดนครเขาก็เออเนี่ยยังมีเพื่อนเขาอยู่เนี่ยโอ้เพื่อนเขารถ บี เอ็ม ซีรีส์ หก เอ็กซ์ หก อะไรมารับใหญ่เบ้อเร่อเพื่อน โอ้โหเขายิ่งใหญ่จริงๆเป็น ทำไมอ่ะความยิ่งใหญ่มันเกิดจากมันเป็นผู้ให้นะไม่เป็นผู้รับนะ มันไม่เป็นผู้ชนะเอาประโยชน์นะความยิ่งใหญ่นะยั่งยืนจริงๆคือรู้จักให้ แต่เราไม่สอนลูกเราให้ให้ เพราะอะไรเพราะเราคิดว่าให้เสียเปรียบความจริงนะมันคือคุณค่า เวลาเราทำอะไรขึ้นมาเรานึกถึงแต่อะไรต้นทุนเท่าไหร่ รายได้เท่าไหร่ถูกไหมฮะเสร็จแล้วจะเหลือกำไรหรือเปล่า เพราะอะไรเพราะเราเราคิดแต่ตัวเลขที่มันสามารถวัดได้เราคิดถึงแต่เงิน ถ้าคิดอย่างนั้น งานวันนี้ไม่ต้องเกิด ค่าเครื่องบินทีมงทีมงานมา สองหมื่น บาทเก็บคนละห้าร้อยบาทมานั่งคุยนั่งที่ไปบรรยายได้เงินตั้งเยอะทำทำไม ทำ เสร็จแล้วก็ไปรวมๆแล้วก็ส่งใส่ YouTube เขาเรียกว่า learning community ก็กลายเป็นสังคมที่แบบเรียนรู้กัน บางทีฟังผมคนเดียวอาจไม่เชื่อฟังผู้ปกครองเออเฮ้ยเออมันก็จริงนะเอาฟังผู้ปกครองฟังเนี่ยก็ต่างให้ข้อมูลบางทีผู้ปกครองเคยเชื่อมาอย่างหนึ่งก็เริ่มเขวๆแล้ว เออมันน่าจะจริงเว้ยสิ่งหนึ่งที่ผมนึกอยู่ตลอดนะผมผมไม่ไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ผมพูดหรือทำนี่มันจะเป็นสิ่งที่ absolutely ถูกนะครับไม่แปลว่ามันต้องถูกที่สุดในโลกไม่แปลว่ามันต้องยึดเป็นสรณะ บางทีผมกำลังนั่งพูดสิ่งผิดอยู่ก็ได้ เขาอาจจะกำลังทำสิ่งถูกอยู่ก็ได้
เราต้องเอาไปไตร่ตรองเอง
ถูกครับ นะ การเลี้ยงลูกด้วยเงินแบบที่เขาทำอาจจะเป็นสิ่งถูกก็ได้ ก็ต้องไปคิดกันเอาเอง นั่นคือนั่นคือวิธีที่ครูควรจะใช้กับเด็ก ไม่ใช่มาบอกว่าอันนี้คือถูก อันนี้ต้องทำ แต่ว่าลูกจะได้ไม่ได้รับสิ่งที่พ่อเคยได้นั้นเขาจะต้องแบบ อดทนอดรอเพื่อจะได้มีความสุข กับของนั้นอันนั้นส่วนหนึ่งทีนี้ส่วนความรับผิดชอบเนี่ยมันไปผูกโยงกับเรื่องของความรู้สึกว่าเขาโตหรือยัง ถ้าเกิดว่าความรับผิดชอบลูกรับ เขาอาจจะไม่คุยกับเราเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือ
แล้วเอ่อ อ่าการคาดหวังกับอนาคตสมมติว่า อ่า เพื่อนเพื่อนพ่อแม่มาเจอกันเนาะ
อืม
ลูกเธออยากเป็นอะไรลูกเธออยากเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ่าเสร็จแล้วเขาก็จะได้ยินเขาก็แอบไปฝังใจ โตขึ้นหนูต้องเป็นอันนี้ต้องเป็นอันนี้
อืม
อ่าอย่างตัวเล็กเนี่ยจะเปลี่ยนตลอดเลย เดี๋ยวนี้อยากจะเป็นนักออกแบบเกมอยากจะเป็นวิศวกรอีกวันอยากจะเป็นอะไร
อืม อืม อืม
สารพัดอ่า
ครับครับ ก็ต้องให้เขาเกิด vision เนี่ยพาเขาเที่ยวให้เขา มาให้เราบอกทำไมไม่ต้องนะครับ
คือคือเขาเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ผิดใช่ไหมคะ
ไม่ผิดนะไม่ผิดถ้าเขาอยู่กับที่นะมัน
คือเรากลัวจะตามไม่ทันไงเรา
ไม่ต้องตาม ไม่ต้องตามไอ้ที่นี่คิดคิดอย่างนี้ไม่ได้อย่าไปคิดว่าเราเป็นคนสร้างความสำเร็จให้เขาเราเป็นคนอำนวยการเขาเป็นคนสร้างความสำเร็จที่ตัวเขานะครับแล้วก็เวลาเพื่อนๆพ่อแม่มาคุยกันอย่างเงี้ยนะฮะอย่าลูกไปเปรียบเทียบกับใครอย่างที่บอกเนี่ยเปรียบไม่ได้เด็กทุกคนมีดีแล้วแล้วบางทีเนี่ยพ่อแม่จะชอบแบบเนี้ยชอบแบบเอาเอาจุดแข็งของคนอื่นมาบอกกับลูกเราเพราะเราหวังจะให้เขาเป็นเนี่ยเด็กคนนี้เรียนเก่งแต่ไม่เห็นนะมันเรียนเก่งแต่นี่ผมไม่ไม่ยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดนี้ถูก แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าทำไปแล้วเกิดประโยชน์แล้วก็ลองทำดู ถ้ามันเกิดประโยชน์จริงก็แปลว่าเราถูกเส้นกันแล้ว <laughs> เรามีวิธีที่ถูกกันแล้ว ก็แปลว่าใช้ได้แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะถูกไปตลอดชีวิตอีกอะ ความถูกมันก็มีเวลาของมัน นะ ถ้าเราทำให้เด็กเขาเรียนรู้ด้วยวิธีการอย่างนี้ได้เนี่ย ยาวมันยั่งยืน มันยั่งยืน ที่เขาทำเนี่ยแหละมาเป็นเรื่องการพัฒนาตัวเขา ก็เราต้องการทักษะคิดสร้างสรรค์ทักษะสื่อสารเออเล่นยังไงเล่าให้แม่ฟัง เล่าให้พ่อฟังมาสอนพ่อเล่นเนี่ยมาสอนแม่เล่นเนี่ย ฝึกอะไรฮะฝึกการสื่อสาร เห็นไหมเราไม่เห็นต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเขาเลยแต่ว่าทำให้เขาภูมิใจในสิ่งเขาทำด้วย เอาไหนมาสอนน้องเล่นสิเออแล้วเล่นทำไมถึงได้แพ้แล้วเล่นยังไงให้ชนะเนี่ยมาเล่าเรื่องให้ฟัง ก็ฝึกให้เขาสื่อสาร นะครับฝึกให้เขาทำงานเป็นทีมก็คือให้เขาทำกิจกรรม แต่อย่างที่ผมบอกอ่ะนั่นก็คือทักษะแต่สิ่งที่มีค่าที่ว่าเกินกว่านั้นคือพวงมาลัยต้องดี ต้องให้เขาทำความดี ที่บ้านเรามีผู้ใหญ่เขาทำอะไรให้คุณปู่คุณย่าบ้างไหม คุณปู่คุณย่าเคยทำอะไรให้เขาถามเขานะครับไม่ใช่สั่งเขาต้องย้ำกันตลอด ถามเขาว่าเออนี่ คุณปู่คุณย่านี่อยู่อีกไม่นานนะต้องไปแน่นะไม่มีใครอยู่ได้ห้าร้อยปีนะ วันนี้เธอยังมีชีวิตอยู่เธอเจอเธอจะทำอะไรให้คุณปู่คุณย่ามีความสุขได้บ้างจบ ให้เขาคิดให้เขาถามนะให้เขาคิดให้เขาออกแบบ บางทีแค่ลงทุนทำการ์ดใบหนึ่งอะไรไม่ใช่เดินไปซื้อของมาให้นี่ไม่ใช่นะฮะช่วยอะไรได้ ไอ้นี่นะครับเมื่อได้ปฏิบัติแล้วเกิดปิติ ความสุข คนทำดีแล้วมันมีความสุขไอ้เนี่ยสำคัญเนี่ยคือพ่อแม่เนี่ยคือครอบครัว ครอบครัวต้องให้เขาทำดี ให้เขาทำดีให้เขาทำดีเวลาเขาทำดีเขาจะมีความสุขเอง นะฮะเวลาเขาทำดี เขามีความสุข มีองค์กรอะไรมีหน่วยงานอะไรลูกเคยช่วยโรงเรียนทำอะไรบ้างต่างๆนั่นคือสิ่งที่ผมถามกับลูกแล้วก็ให้ลูกตลอด เออไม่ใช่เขามองแต่ตัวเองเห็นแก่ตัวเองสร้างอนาคตตัวเองแล้วก็ แล้วไม่ได้รับ ความสุขแบบนั้น มันยิ่งใหญ่มากนะความสุขจากการให้เนี่ยโอ้โหให้เขาแล้วมีความสุขเนี่ยมันสุดยอดใครไม่ทำไม่รู้